ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ เครื่องมือที่จะทำให้เรา ทำออนไลน์ได้ หรือบางคนนะคะออกมาสร้างตัวตนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีผลลัพธ์ ยังไม่มีรายได้เข้ามานะคะ สาเหตุก็เกิดจากอะไร สาเหตุก็อาจจะเกิดจาก การที่ลงมือทำไม่สม่ำเสมอนะคะ บางคนนะคะก็ออกมาทำออนไลน์เหมือนกัน นะคะ หรือว่าออกมาไลฟ์สด แต่ไม่มีคอนเทนต์หรือว่า ไม่มีหัวข้อที่จะพูดนะคะ ออกมาไลฟ์สดก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แบบนี้นะคะ เราก็ มีวิธีที่จะทำให้คุณ มีหัวข้อที่จะไลฟ์สด มีเรื่องที่จะมาคุยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ โปรโมตตัวเอง ไปหลายๆช่องทางได้ยังไง วันนี้ ครูนกยูงมีวิธี ที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์ตรงนั้นได้นะคะ วันนี้ความทุกข์วันนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องเงินมากกว่านะคะ คนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ก็จะ ได้วิธีไป นะคะ วันนี้ครูนกยูงมาไลฟ์พิเศษนะคะ ปกติจะไลฟ์วันที่วันอังคารนะคะ วันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เวลา 6:30 นนะคะ ตอนเย็นนะคะ 6:30 นนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นไลฟ์พิเศษ เพราะว่าวันนี้นะคะ คนที่มีความทุกข์ทางด้านการเงินเนี่ย ในยุคแบบนี้นะคะ เยอะมากนะคะ มีเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ก็ inbox มาถามครูนกยูงนะคะว่า ทำออนไลน์มา ได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มียอดขาย ยังไม่มียอด follow หรือว่ายังไม่มีผู้ติดตามนั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะ เรา มีช่องทาง มีวิธีการที่จะทำให้ หลายๆคนเนี่ยออกจาก การที่เราติดตรงปัญหาตรงนั้นนะคะ วันนี้ ครูนกยูงจะบอกวิธีนะคะ ก็คือว่า ถ้าเราออกมาสร้างตัวตนนะคะ เรา ก็ต้องออกมาเป็นเวลานะคะ สมมุติว่าเราออกมาไลฟ์สดนะคะ 7 โมง สมมุติ 7 โมงใช่ไหมคะ เราก็จะต้องออกมาเวลาเดิมนะคะ เวลาเดิมทุกๆครั้งทุกๆวัน ถ้าไลฟ์ทุกวันก็ออกมาเวลาเดิมนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนดูเนี่ย สามารถ จดจำเราได้นะคะ สามารถที่จะจำเราได้ว่า คนนี้นะออกมาช่วงเวลานี้นะ ถ้าเรามี สิ่งที่ตอบโจทย์ คนดูนะคะสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้คนดูได้นะคะเขาก็จะ มาติดตามดูเรานะคะ แต่ครูนกยูง ก็ ออกมาบอกหลายๆช่องทางแต่วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเงินมากกว่านะคะเพราะว่า ครูนกยูงเคยมีปัญหาทางด้านการเงินเช่นเดียวกันนะคะ มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ แต่เพิ่งจะมาสามารถปลดล็อกตัวเองสามารถที่จะปลดหนี้ตัวเองได้ ภายใน3 เดือน มันจะมีรายละเอียดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าหลายๆคนอยากจะออกจากปัญหาตรงนี้นะคะ ครูนกยูงก็จะ มีวิธีที่จะพาคุณไป นะ เพราะว่า ครูนกยูงได้จัดทำ คอร์สนะคะเป็นคอร์ส ฝ่าวิกฤต สู่โลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะ เป็นคอร์สที่ มีครูโค้ช ที่ มีความรู้ความสามารถนะคะมืออาชีพ สอน5 วันนะคะแล้วก็มีติดตามผลอีก30 วันนะคะ และรายละเอียดนะคะก็จะ คุณนกยูงก็จะมาส่งต่อทุกๆวันแบบนี้นะคะวันอังคารวันพฤหัสหรือวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมาส่งต่อแบบนี้นะคะถ้าใครอยากมีผลลัพธ์นะคะที่ ปลดล็อกตัวเองที่ จะออกมาไลฟ์ หน้ากล้องได้แบบนี้นะคะหรือว่า ปิด บัตรเครดิตได้เหมือนคุณนกยูงนะคะสามารถที่จะ ใช้ชีวิต ในโลกออนไลน์ได้แบบสบายๆนะคะโดยที่เรามีเครื่องมือที่จะทำให้ไปต่อนะคะ และสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถเดินอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะโดยที่มีรายได้ เข้ากระเป๋า นะคะเราต้องมีวิธีการนะคะแล้วก็ จาก ที่เราจะต้องมีวิธีการเราก็ต้องเปลี่ยนจาก วิธีคิดเราก่อนนะคะว่าเราคิดยังไงกับตัวเองนะคะ คิดยังไงกับตัวเองว่าถ้าเกิดเรามีความทุกข์ตรงนี้นะคะ เราหยุดคิดนะคะว่าเราจะอยู่ตรงนี้หรือเราจะทำอะไรต่อไปกับชีวิตเราดี นะคะ มันเป็นการตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจที่จะไปต่อหรือว่าอยู่ที่เดิมเท่านั้นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ คุณนกยูงก็จะจบไลฟ์ไว้ก่อนเพียงแต่ว่าวันนี้จะมาบอก การออกจากความทุกข์ได้ยังไง การออกจากความทุกข์นะคะ ให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทุกข์เรื่องอะไรอยู่ และเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ถ้าสมมุติว่า วันนี้ เราทุกข์เรื่อง ทางด้านการเงิน เราก็คิดค่ะว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะคะการแก้ปัญหาทางด้านการเงินนะคะ มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะจากการที่เรา หารายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะ หรือการออกมาไลฟ์สด ก็คือการหารายได้เพิ่มนั่นแหละนะคะแล้วก็การออมเงิน ต่างๆเหล่านี้นะคะจะอยู่ในคอร์สเรียนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการติดตามผลอีก30วันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ กดลิงก์